ฟังราคาแล้วแทบช็อก มี FC ส่งข่าวมาว่า มีช่องรับซื้อเหรียญ 1 บาท หลังวัดพระแก้วปี พ.ศ. 2525 แบบนี้ เหรียญละ 340,000 บาท จริงหรือ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่ว มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและผู้ติดตามใหม่ FC ครับ คลิปนี้นะครับ ผมไม่ทำคลิปไม่ได้นะครับ FC เพราะว่ามี FC นะครับ สอบถามเข้ามากันเยอะมากว่าช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อหรือเปล่า เหรียญ 1 บาทหลังวัดพระแก้วแบบเนี้ย ปี พ.ศ. 2525 เล่นกันถึงเหรียญละ 340,000 บาท FC ครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ครับ ก็ถ้าฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ได้ประโยชน์ ท่านอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารจากทางช่องด้วยนะครับ FC ครับ มาฟังข้อมูลจริง ๆ กันเลยครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญ 1 บาทหลังวัดพระแก้วปี 2525 ทำมาด้วยกันอยู่นะครับ FC 5 ปี พ.ศ. นะครับ มีนะครับบล็อกที่มีราคาสูงนะครับ มีบล็อกเดียวนะครับ นั่นก็คือบล็อกพระเศียรเล็ก FC ครับ พระเศียรเล็กเป็นแบบไหน FC ดูเหรียญที่อยู่ในตลับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือนะครับบล็อกพระเศียรเล็กครับที่เล่นกันนะครับ หลักพัน FC ย้ำนะครับ หลักพันครับ ถ้าสวยๆ FC ครับ ถ้าสวยๆอยู่ในตลับเกรดสูงๆเล่นกันนะครับ 10,000 บวกเท่านั้นเองครับ FC ราคาไม่ได้สูงอะไรถึงขนาดนั้นครับ FC ครับ นี่คือนะครับเหรียญ 1 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับมีขบวนการผลิตด้วยกันอยู่ 5 ปี พ.ศ. เริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. 2525 เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าเหรียญนี้นะครับผลิตในปี พ.ศ. ไหน FC ครับ ผมมีวิธีการดูครับ FC นะครับ ให้เราขยายหรือใช้กล้องนะครับ ที่ขยายภาพได้นั่นเอง ผมจะพามาดูครับ จุดที่นะครับว่าเหรียญเนี้ยผลิตในปีอะไรก็คือนะครับ ดูตรงนกวายุภักษ์ FC นี่ครับผมนี่นะครับ ตรงนกวายุภักษ์ตรงนี้ครับ ใต้สระอาครับ FC จะมีโค้ดนะครับเป็นเลขไทย 2 ตัวนะครับ อยู่บนเหรียญนะครับ FC สังเกตดีครับ ถ้า FC นะครับเป็นผู้สูงวัยอาจจะสายตาไม่ค่อยดี ดังนั้นครับการส่องนะครับควรใช้กล้องขยายที่มีนะครับความละเอียดสูงๆหน่อยนะครับ ถึงจะมองเห็นได้ชัด FC ครับผมถ้าส่องดูดีครับจะมีเลขไทย 2 หลักนะครับ เลขไทย 2 หลักก็คือนะครับการบอกว่าเหรียญเนี้ยนะครับผลิตในปีอะไรนั่นเองครับ FC ครับแต่จะเป็นปี 2525 ถึง 2528 หรือ 29 ไม่มีความสำคัญนะครับ FC เพราะเหรียญนี้นะครับเล่นกันแบบบล็อกพระเศียรเล็กตามที่ผมให้ดูในตลับไปแล้วเมื่อคู่นี้นะครับ FC แต่เหรียญนี้ครับเป็นบล็อกธรรมดานะครับ FC ครับเป็นบล็อกธรรมดา FC ครับสาเหตุที่ทำคลิปนี้นะครับมี FC สอบถามเข้ามาครับว่านะครับมีช่องที่ทำคลิปรับซื้อเหรียญนี้นะครับ FC อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยนะครับ ผมเลยเข้าไปดู FC ครับก็ปรากฏว่าโป๊ะแตกอีกแล้วครับ เป็นนะครับคลิปที่นะครับทำขึ้นมา ต้องบอก FC เลยว่า ไม่มีการรับซื้อจริงครับ FC นะครับบล็อกธรรมดา ผลิตหลายร้อยล้านเหรียญไม่มีราคาเหรียญละ 340,000 บาทอย่างแน่นอน ถ้า FC นะครับไม่เชื่อ FC อาจจะโดนหลอกก็ได้นะครับ FC ผมนะครับจึงมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับ FC โดยเฉพาะนะครับ คนที่ไม่รู้ราคาเหรียญเลย คนที่อยู่นอกวงการ ท่านไปดูคลิปช่องอื่นมาที่ราคาสูงๆ ในเหรียญที่ใครๆก็มีในเหรียญที่หาง่ายๆ ระวังนะครับจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพได้ ไม่ช้าก็เร็ว ข้อมูลจากช่องบรบือรักเหรียญเป็นข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้องที่สุด ท่านไม่ต้องไปรับข้อมูลจากที่ไหนอีก ขอแค่มาดูช่องเรา ติดตามช่องเราเพียงเท่านั้นก็พอนะครับ นี่คือข้อมูลจากทางช่องบรบือรักเหรียญที่จะสื่อให้กับ FC ทุกท่าน โดยเฉพาะ FC ใหม่นะครับ หรือเฉพาะมือใหม่เลยนะครับ ที่ไม่เคยดูหรือรู้ราคาเหรียญอะไรมาก่อน ก็สามารถที่จะมาศึกษารายละเอียดจากคลิปวิดีโอของเราที่ผมได้ลงนะครับ ไว้หลาย ๆ คลิปได้นั่นเองสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันอีกครั้งในทีต่อไป สวัสดีครับ